หยุดหยุดหยุด หยุดโอ้ยตอนข้ามข้ามไปยังไงเนี่ย
โอเค โอเคพี่สั่นไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด หยุดเลยหยุด หยุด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 นั่งลง นั่งลง นั่งนั่งนั่ง นั่งลง ไปนั่งไปนั่งนั่งลง รีบรีบเร็วเร็ว นั่งลงนั่งลง ออกมาออกมา ออกมาครับออกมา
ไหนดูไหนดูนู้นป่ะ
ออกมาออกมา
เอาไปออกนู้นออกนู้น
มานี่เลยครับมานี่เลย
ไปนู้นเลยไปนู้นเลย ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
จับตรงนี้ก่อน
เออได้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  โอเค โอเค
โอ้ยตอนข้ามข้ามไปยังไงเนี่ย
โอเคพี่สั่นไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ ตอนข้ามพี่ข้ามไปยังไงเนี่ย
เป็นโรคเป็นโรคประจำตัวไหมครับ อ่าโอเคโอเคเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเอาให้พักแป๊บนึงให้พักแป๊บนึง ให้พักแป๊บนึง อย่ามือสั่นไปหมดแล้วพี่
ความดัน
โอเคนะพี่พี่เป็นโรคประจำตัวอะไรมั้ง
ความดัน
ความดัน โอเคเดี๋ยวผมให้พี่พักก่อนนะแล้วพี่ปีนขึ้นไปได้ไงอะเมื่อกี้
ตกใจ
ตกใจ
ไม่เป็นไรนะพี่มาเล่นกี่ครั้งละ อันนี้ครั้งแรก เอาให้หายใจก่อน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 นะ ขับแท็กซี่อยู่
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจถามต้องตอบครับถ้าไม่ตอบ
ก็เดี๋ยวไปถามที่โรงพัก
ขออนุญาตแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับถามชื่อไม่ยอมตอบนะครับ
แล้วไงครับ
เป็นความผิดตามอาญาเฮียชื่ออะไรครับ
ไม่หมายแล้วมาจับคนในบ้านอ่ะเอาหมายมาดูป่ะ
นี่ครับ มีหมายค้นครับ
เอาหมายมาดู
มีหมายค้นครับ
ไม่มาถามในบ้าน
งั้นเฮียเฮียรับว่าเฮียเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ไม่เกี่ยว
อย่างเงี้ย เฮียรับว่าเฮียเป็นเจ้าของบ้านนะครับเมื่อกี้เฮีย
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรคุณอย่ามาหมอ
เฮียพูดแล้ว น้องน้อง
เอาเลย
ออกคนหน่อย
เออโถ
เฮียรับว่าเฮียเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ไอ้บ้านนี้มันไม่เกี่ยวเลย
เฮียเฮีย
ชื่อบอลเอาไปขอบคุณมาก
โอเคโอเคเฮียเฮียนั่งก่อนเฮียนั่งก่อน โอเคเมื่อกี้เฮียรับว่าเฮียเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ
มันไม่ได้เก่งนึงนี่นี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงหมายนะครับ
เอาเลย
เฮียรับว่าเฮียเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ขออนุญาตนะเฮียชื่ออะไร ครับเฮียนะ เฮียอันนี้เป็นหมายของศาลอาญา ที่หนึ่งศูนย์เก้าแปด เดี๋ยวอ่านได้อ่านได้แต่ว่ามือต้องอยู่เฉยๆนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดครับสองห้าหกเจ็ด ให้ค้นนะครับวันนี้วันที่แปดธันวา ค้นที่ดินทั้งหมดสิบแปดแปลงก็คือบริเวณนี้ทั้งหมด
โอเค
นะครับโอเค ใจเย็นนะเราเราไม่ได้เป็นศัตรูกันเราไม่ได้นี่กันผมมาด้วยอำนาจของศาลตามกฎหมายเนาะ อย่าไปหน้าเลยครับ นั่งรอก่อนครับ เอาไปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะได้ยินกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ